จ้ะ โอ้ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับอันซ่องหวานเจี๊ยบ
ครับ
ชาแนลนะจ้ามื้อนี้แม่ลูกอ่อนเพิ่นค่ายากเฮ็ดกับข้าวให้อันสามีสามีเพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นเพิ่นเซาปากันแล้วเพิ่นเลยกลับมาหากันบัดนี้ให้พ่อพ่อพ่อพลเนาะจ้าเนาะแม่นบ่
ครับผม
พ่อพลมาเปิดราคาหน้าคอกแทน
ครับ
เอาพ่อพลอยู่บ้านใดก่อค่ะ
อยู่บ้านท่ากระเสริมครับผม
บ้านท่ากระเสริมเนาะ
ครับครับ
มื้อนี้มามีเปิดราคาหน้าคอกหลายตูบ่ค่ะ
หลายหลายครับหลาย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 ตัวมันมา
อืมราคากะราคากะกันเองเกษตรกรแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับมันจะราคากันเองกันเองครับผม
โอ้นี่แม่สาวบ่ค่ะนี่
ครับแม่สาวครับ
ป้าต้นโตแข้งขายาวดีเนาะค่ะเนาะอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
ครับผม ครับ
โอ้แม่นี่สิได้พ่อปีเป็นราคานี่นี่โค่นเขา
บ่ทันถึงปานใดครับ
อืมโค่นเขาใหญ่ดีเนาะค่ะเนาะ
อืม ประมาณสิบ
โอ้
สิบสิบเอ็ดเดือนไปนี่แหละครับ
โค่นเขาใหญ่บ่ท่านได้จับเหลี่ยมพร้อม
อ่า
โอ้ยสูงหลายปานใดราคานี่บ่แม่นร้อยยี่สิบห้าได้บ่ค่ะ
ร้อยประมาณยี่สิบคือเก่ายี่สิบห้านี่แหละครับ
อืม
ยี่สิบสามบวกนี่แหละ
เปิดหลายปานใดค่ะพ่อ
เอาแบบไทยบ้านไทยบ้านเนาะเขาเอาแบบนั้นกันกะ
ค่ะ เอาแบบเปิดแบบจ้านั่นล่ะเปิดแบบราคาไทยบ้านค่ะ
เออ เอาสามสิบห้านี่แหละครับ
โอ้ราคากับพ่อฟังอยู่ค่ะพี่น้อง
เออ
ปาดพูนน่ะสายพัฒนาได้เลยเด้เนาะจ้านี่เนาะ
ครับผม
ปาด เอาจังใดก็กิงกลางกันเข้ามาเนาะค่ะเนาะใส่พอพ่นมีตัวใดเปิดอีกบ่ค่ะ
มีครับหลายตัวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวนึงเนาะครับว่าหลายตัวอยู่ครับมือนี่
ไปพาไปเลยค่ะ ว้ากกหางกับพัวเง่าดีเนาะ
มือนี่หลายตัวหลายตัวมือนี่
โอ
อืม้
พอพ่นมาเปิดราคาหนาขอบแท่นแม่ลูกอ่อน
ครับ แล้วก็มาอีกตัวนี้ตัวนึงครับนี่
โอ้
เออนี่ครับนี่พ่อพันธุ์กำลังนั่นกันอยู่นี่ครับนี่
โอ้มีพ่อพันธุ์ผสมจริงน้ำบ่ค่ะ
เออ เพิ่นกำลังผสมกินอยู่นี่ครับนี่
โอ้อยู่บ้านใดก็ค่ะพ่อพล
มันท่ากระเสริมครับ
โอ้
อืม
บ้านท่ากระเสริมโอ้
ครับมีพ่อพันธุ์น้ำครับ
ลูกไผก็ค่ะลูกเงินอุทัยแม่นบ่นี่มันโอ้ที่ว่าลูกเงินอุทัยเนาะ
แม่นครับเงินอุทัยครับแม่ใบยก
โอ้แม่ใบยกโอ้เราก็เพิ่น
ครับ ครับ อืมแล้วก็นี่ครับนี่ตัวนึงครับนี่
โอ้สาวน้อย
เออนี่เพิ่นกำลังนั่นกันอยู่นี่สวีทกัน
<laughs> อันนี้สาวน้อยแม่นี่โอ้เขาก็น้อยๆนึงตัวนี้ค่ะ
เออเพิ่นอ่อนซ่อนสาวครับนี่ เออ แม่น
โอ้เล็บก็ดี
น้อยตัวนี้
ละเปิดไลฟ์ปานใดค่ะนี่สาวน้อยน่ะ
ตัวนี้เปิดสามหมื่นครับนี่
เท่าไรก็ค่ะ
สามหมื่นครับนี่เปิดตัวนี้
โอ้ราคาพอฟังเนาะ
สามหมื่นครับนี่นี่นี่สามหมื่นครับ
นี่เนาะ ปาดสูงหลายปานใดเนาะกระแปร้อยยี่สิบอยู่เลยนะเนาะ
อืม ร้อยยี่นี่แหละครับ
ปา
อืม
ดเลาะ
อืม
พูนะเพิ่นว่า โอ้สามหมื่นถ้วนๆนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับสามหมื่นทวนครับผมอืมอืม
อืมราคาพอฟังจังใดกะ
ครับ
โทรกิ่งกลางกันเขามาได้อยู่บ้านท่ากระเสริมเนาะค่ะเนาะอำเภอัเชียงยืน
คร บ แม่
ตัวใดอีกละพ่อบัดทนี้พ่อ
แม่ลูกครับบัดนี้แม่ลูกแม่ลูกบัดมามาครับตามมาตามมา
ป่ามีมีทุกยี่ห้อมีทุกยี่ห้อ
แม่ลูกครับ
เอ้า อันนี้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 เปิดน้ำบ่ครับนี่อันนี้เปิดน้ำบ่ครับนี่เฮ้อเปิดน้ำบ่นี่เปิดน้ำบ่นี่เอ้าเอ้าเอ้าหุ้ย
ครับอันนี้แม่ลูกครับนี่
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่อย่างนี้เลยครับนี่
บาดทุนดู
ครับ แม่ลูกลูกแม่ครับนี่ นี่ครับมาเบิ่งเลยครับนี่มาเบิ่งมาเบิ่ง
อุ้ย อู้มาให้ลูกงามแท้ค่ะอัวรัวอยู่เนาะ
ครับ อืม
อู้ อู้เบิ่งดู
ครับลูกงามครับลูก
เอามาติ้วแล้วมาไล่เม็ดกินมันมาติ้ว
ครับงามครับงาม อืม
โอ้
เมียท้อง
ให้ลูกงามเนาะค่ะเนาะ
เมียท้องอาราม
สูงหลายปานใดเนาะค่ะนี่ฮอดร้อยสามสิบบ่
ฮอดครับฮอดฮอดฮอดอืมร้อยสามสิบ
โอ้ร้อยสามสิบพอดีเนาะบ่มีตำหนิเนาะค่ะเนาะให้ลูกงามคักแม่นี่
บ่มีครับบ่มี ครับเนี่ยลูกแม่อย่างนี้ครับ
ขอเบิ่งหน้าเขาเนี่ยค่ะเขาเพิ่น
ครับเบิ่งเลยครับเบิ่งเบิ่งเลยครับอืมครับ
ปื๊ ดอัดลาดอยู่เขาเพิ่นเขาวงเขาเปิดกว้างดีค่ะค่ะ
ครับ โอ้ครับผมเบิ่งท้ายเบิ่งหยังหรอครับผมเบิ่งท้ายเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ
ให้ลูกงามค่ะ
ครับท้ายก็งามเนื้อหนัง
เดี๋ยวเบิ่งเล็บเนี่ยค่ะขอเบิ่งเล็บเนี่ยค่ะเล็บดีบ่
อืมเบิ่งครับเล็บก็สวยครับผม
อู้เล็บหนาเนาะค่ะเนาะ
ครับเล็บหนาดีเลยล่ะพุ่น
เล็บหนา
ตึ๊บเลยเล็บอืม
พี่แล้วเบิ่งแตะลูกเพิ่นพุ่นเพิ่นให้ลูก
เออคุณลูกเพิ่นอาด้านอยู่พุ่นครับ
ให้ลูกงามค่ะ
น้ำนมก็งามน้ำนมก็ดีครับ
แม่ลูกลูกโตแม่โคมนี่ว่าเปิดหลายปานใดค่ะ
ครับ ผมนี่ผมเปิดห้าสิบเก้าครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันนี่บ่
ห้าหมื่นเก้าพันครับผม
อ่าต่อรองได้อีกบ่ค่ะนี่
อืมบ่ ได้ครับได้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 คุยได้
ป้าพอพ่นเพิ่นเปิดราคานะ
คุยได้เว้าได้สำหรับผมครับ
ป้า
อืม
ด
เว้ากันง่ายครับ
ว่าแต่มาเบิ่งหน้าคอกเนาะ
มาเลยครับมาเลย
โอ้เบ้าถือข้อให้ฟรีแม่นบ่ค่ะ
มาเลยบ่ให้ฟรีเลยบ่ยากเอาไปเลี้ยงซื่อๆกันยังได้ครับ <laughs> มันคุยถือกันเหรอบ่ยากครับบ่ยากมาหาเลย
เออ ป้าดหุ่นน่ะ แม่นอยู่ค่ะปาดพูเนาะ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ล่ะเบิ่งแน่ให้ลูกอัวหลัวอยู่เนาะค่ะเนาะ
เออ เออมีเงินบ่มีเงินเท่าใดก็มาคุยกันได้ครับ
จังใดก็มา ว่าแต่มาเบิ่งเอาหน้าคอกเนาะค่ะเนาะ
เออว่าแต่มาเบิ่งกันอยู่หน้าคอกเนาะครับเนาะ
เว้าถือข้อกันกินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
อืมบ่ถือกันโอ้ยต้มไก่สู่กินพุ่นละ
พูดแล้ว
เออมาหากันเออ
เอา
เออ
<laughs> พูดน่ะ
เออ
เอาพ่อพลจังใดกับอันฝากบอกพ่อแม่พี่น้องแหน่พ่อพลอยู่บ้านใดก็อีกจักรอบแหน่ค่ะ
อยู่บ้านท่ากระเสริมครับผม
อีกจักรอบหนึ่งค่ะบ้านท่ากระเสริม
บ้านท่ากระเสริมตำบลเสียเถ่าอำเภอเชียงยืนครับผม
โอ้จังหวัดมหาสารคามเฮานี่เนาะค่ะเนาะ
จังหวัดมหาสารคามเท่านี้แหละครับอืม
โอ้จังใดก็มาหาพ่อพลกันเนาะค่ะเนาะโอ้เพิ่นมีเปิดหลายโตเทิงแม่สาวเทิงแม่ลูกลูกโตแม่งามบัวหลัว
อืม ครับ ครับ ครับอยากได้แม่ลูกก็มีอยากได้แม่สาวน้อยก็มีครับ
ค่ะ
อืมหลากหลายราคา
ค่ะ
กันเอง
เอาจังใดก็มาเยี่ยมมายามพ่อพลเนาะเพิ่นว่าเว้าถือข้อให้พี่ก็ได้เพิ่นว่า
เออ
จ้าอ่าพ่อพลกาสวัสดีแน่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ